จากคำถามความรักจำนวนมากนะคะ ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะ พี่อ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ มาเจอกันค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
พี่ฉอดเขาวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับ social distancing เยอะมาก
ใช่ๆเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคำถามที่ถามเข้ามาที่มันเป็นเรื่องของบรรยากาศหรือสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ
เราก็เลยเก็บรวบรวมมาแล้วก็มาเอามารวมกันไว้ใน อี พี นี้เลย
ได้เลย
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในช่วงโควิด
ค่ะ
เรามาคุยกันอันนี้แหละค่ะ
นะ แล้วก็เข้ามาฟังกันได้ค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
นะ มาคำถามแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ อันนี้บอกว่า work from home กับแฟนค่ะ แล้วรู้สึกอึดอัด
อืม
เพราะเจอกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็ดันไปเห็นเรื่องที่ไม่ถูกใจ อันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
โถ
เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้เราทะเลาะกันบ่อยขึ้น ควรทำยังไงดีคะ
เอาจริงๆมีหลายคนเป็นพี่เชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่เจอกันกับหลายๆคนคือปกติอะพี่อ้อยคือคนเรานะคะต่อให้รักกันขนาดไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้การที่มันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อื้อฮือ
มันก็จะมีความอบอุ่นที่ค่อนไปทางอึดอัดแล้วล่ะ
ใช
เพราะฉะนั้นหลายๆคู่ค่ะเราจะพบว่าโดยจิตวิทยาการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยเนาะ
่ ค่ะ
หลายๆคู่ที่มีการแบบแยกกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันจะทำให้เออต่างคนต่างมีโอกาสได้หายใจสะดวกหรือมีความเป็นตัวของตัวเองได้
ค่ะ
เนอะแต่ถ้าไกลกันมากๆเกินไปก็อาจจะแบบลำบากไปอีกแบบนึง
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นก็เราต้องใช้ความพอดีแหละแต่ตอนนี้สถานการณ์มันไม่อำนวยให้
่ อืม
สถานการณ์มันบีบบังคับให้
ค่ะ
ต้องมานั่งมองหน้ากันพี่ลองนึกดูสิบางคนนะอยู่คอนโดอะ
ค่ะ
คอนโดห้องแบบเล็กๆเนาะเราต้องมานั่งมองหน้ากันแล้วมันจะกลายเป็นความแล้วจริงๆแล้วมันคงมีมันคงมีปัญหาอย่างอื่นด้วยหลายๆอย่างนะคะเรื่องการทำงานเรื่องความกลุ้มอกกลุ้มใจต่างๆเพราะฉะนั้นพอนั่งมองหน้ากันมันก็จะเริ่มเริ่มรู้สึกแบบหงุดหงิด
<chuckles> เออ ค่ะ ค่ะ ความกดดัน
แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอะไรก็ดูเหมือนไม่ถูกใจไปหมด
อืม
มันจะเริ่มเกิดปัญหาระหว่างครอบครัวเกิดขึ้นแล้วอืม
ค่ะแต่อันนึงนะคะ อยากให้เห็นอันนี้ก่อน เราต้องมานั่งเซตความรู้สึกในใจก่อนว่า
ค่ะ
เราโชคดีแค่ไหนที่ยังได้เห็นคนที่เรารักอยู่ตรงนี้
ใช่
จะเบื่อบ้าง อึดอัดบ้าง
อืม
แต่เขาก็ยังมีลมหายใจและเรายังมีลมหายใจนะคะ มีคนเยอะมากที่ต้องจากกัน
ค่ะ
ในช่วงเวลานี้ด้วยซ้ำ โรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ หรือแม้แต่โหอยู่ระหว่างการกักตัวเธออย่ามาหาฉันนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเธอมาเธอต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ค่ะ
งั้นเธออยู่ในที่ของเธอเลย
อืม
เคยมีคนตั้งคำถามว่าพี่อ้อยว่าปัญหาความรักเกิดจากการห่างไปหรือใกล้ไปคะ ซึ่งมันเคาะไม่ได้ด้วยระยะหรอกค่ะ
<chuckles>
แต่มันเคาะได้ด้วยวิธีการที่เราอยู่กับตรงนั้นด้วยความเข้าใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอคือ คนเรามีสามโลกอยู่แล้ว โลกส่วนตัว โลกส่วนเรา แล้วก็โลกส่วนรวม
ค่ะ
ตอนนี้พอถูกกักตัวอยู่ด้วยกันใกล้ๆ มันจะกลายเป็นโลกส่วนเราเยอะมาก ลองพยายามบริหารจัดการให้แต่ละคนมีโลกส่วนตัวบ้าง เช่น อยู่ในห้องเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาจะไปเล่นเกม หรือเขาจะทำอะไรก็ตามในโลกของเขา ก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อจะบอกว่า ไม่เห็นคุยกับฉันเลยอะ ก็ปล่อยให้เขาได้อยู่ในพื้นที่ของเขาบ้าง
ค่ะ
นะคะ คือปรับทำความเข้าใจและพยายามอย่าล้ำเส้น เพราะต่อให้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาไม่จำเป็นจะต้องเอาจิตใจมาจดจ่ออยู่ที่แฟนตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก
ค่ะหรือความได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจอะค่ะ พี่ว่าคนเราไม่มีใครหรอกที่ได้อย่างใจกันไปหมดทุกอย่าง
ค่ะ ใช่
บางทีแล้วเนี่ยบางอย่างที่เราหงุดหงิดหรือว่าอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องแบบ
ค่ะ
เออ ช่างๆมันบ้างอะ
อืมปล่อยไป
บางคนนะพี่อ้อยละเอียดจริงๆ คือพออยู่ด้วยกันปุ๊บมันจะเห็น
ค่ะ
ผู้ชายอาจจะมีแบบ เขาจะมีความแบบไม่ค่อยใจกับเรื่องของไอ้นุ่นหกไอ้นี่เลอะหรือใช้ไอ้นี่ทิ้งหรือเข้าห้องน้ำแล้วไม่สะอาดหรือใดๆๆก็ตามอะค่ะ
ใช่ๆ ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วอะเฮ้ยเรายังรักกันแล้วยังอยู่ด้วยกันเนี่ย พี่ว่าบางอย่างอะก็ละเลยไปบ้างก็ได้ มองไม่เห็นซะบ้างหยวนๆไปบ้างเนอะ
หยวนๆ อืม
คืออย่าไปแบบไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไปหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
คิดดูก่อนว่าเวลาที่เราอยู่กับคนอื่นนะคะ
อืม
เรามักจะหยวนหยวนได้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ค่อยเกี่ยวกัน
ค่ะ
แต่พอเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยแหมอะไรนิดอะไรหน่อยมันดู
ไม่ยอม
มันดูแบบด้วยความที่เราคาดหวังเนอะ
อืม ค่ะ
พอมีแฟนปุ๊บเอ๊ะอีตอนรักกันก็ไม่เห็นจะอะไรเท่าไหร่แต่พออยู่ด้วยกันปุ๊บตอนนี้หวังว่าเขาจะต้องกลายเป็นผู้ชายที่สะอาดเป็นคนเนี้ยบกริบแบบฉี่เสร็จแล้วปิดชักโครกเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันก็ไม่คือเอาเวลาคนเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันมีกระจุกกระจิกอะไรต่างๆนานาในการใช้ชีวิตมากมายเนอะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ ค่ะ
เอานะนะคะทำใจร่มๆอย่างที่บอก
<chuckles>
วันนี้ได้เห็นหน้ากันได้อยู่ด้วยกันเป็นโชคลาภอันประเสริฐแล้วเปิดทีวีนะเปิดโซเชียลดูเราจะเห็นหลายๆคู่ที่แยกกันไปโดยที่แบบบางคนน่ะเสียชีวิตไปโดยไม่ได้ลากันด้วยซ้ำเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บในวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราโชคดีขนาดไหนมันเอาเถอะนะกับอีเรื่องแค่นี้ถ้ารำคาญนักก็ลุกขึ้นทำ
ค่ะ
ซึ่งก็ดีนะจะได้แบบเราจะได้มีอะไรทำ
ใช่ จริง ๆค่ะ
เออหรือถ้ามันเหนื่อยนักก็นั่งเฉยๆบ้าง
อืม
เออปล่อยปล่อยมันบ้างก็ได้อะไรเงี้ยค่ะวันนี้ต้องยอมรับความจริงกันว่าสถานการณ์นี้คือไม่ปกติ
ค่ะ
เนอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในความไม่ปกตินั้นแล้วก็ทำใจให้ให้สบายๆเอาไว้ก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่กันสองคนในห้องเล็กๆเนี่ยถ้าอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดอารมณ์เสียรังสีอำมหิตแผ่ออกไปเนี่ยโอ้โหมันไปถูกอีกฝ่ายนึงเนี่ยชีวิตมันจะแย่มากๆจริงๆเนาะมีอะไรก็ยิ้มๆเอาไว้กันดีกว่า
<chuckles> นะคะ ค่ะ นะ กักตัวอยู่บ้านอย่าทำให้บ้านแตก
ค่ะ
ค่อย ๆ สบาย
ก็ถึงได้บอกเลยว่าสถิติการหย่าร้างของคนจีนหลังจากแบบกักตัวโควิดเนี่ยเพิ่มมหาศาลมากที่วันนั้นเราเล่าให้ฟังกันไป
ๆเยอะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ค่ะ
มองอะไรก็ตามหยวนๆค่ะ คนที่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้แต่เรา
อืม
รักกันในข้อดี และบางทีก็ต้องหยวนๆในข้อเสียบางข้อ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะ พี่ทำงานอยู่บ้าน และรู้สึกเครียดกว่าเดิมค่ะ
อืม
เพราะต้องคอยกังวลเรื่องที่ต้องสแตนบายตลอดเวลา ทั้งจากไลน์ การประชุมวิดีโอคอล จนคนในบ้านต้องกังวลไปด้วย เพราะไม่เคยเห็นชีวิตจริงที่เราเป็นแบบนี้
<chuckles>
<laughs> จะจัดการยังไงดี
เออ
คือที่ขำเพราะว่าจริงๆนะโลกการทำงานกับโลกการอยู่บ้านมันต่าง แต่มันต้องไงคะ
อืม
ตอนนี้มันต้องนะคะ อืม ความเครียดกว่าเดิม เพราะที่บ้านคอยกังวลไปด้วยว่า อุ๊ย เขากำลังจะมาประชุมวิดีโอคอลกันอยู่แล้ว
<chuckles>
<chuckles> มันอาจต้องหาพื้นที่เหมือนกันนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าในบ้านเนี่ย
อืม
มันต่อให้อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่มันอาจจะมีห้องบางห้อง ซึ่งต้องต้องบอกกับคนที่บ้านว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นช่วงเวลาการทำงาน ฉันต้องอยู่ห้องนี้นะ
เออ เอาแบบนี้ให้คิดซะว่าเหมือนไปทำงานแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกไปจากที่บ้าน
ใช่
แต่ว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่อยู่ในห้องเนี้ยแปลว่ากำลังทำงานอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอเข้ามา เดี๋ยวจะมีอะไรก็คือเป็นการทำงานแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็คนในบ้านก็อาจจะไปอยู่ห่างๆนิดนึง
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวเวลาตอนเย็นเลิกงานแล้ว ก็จัดการข้าวจะห่วงใยอะไรกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็อีกอันนึงพยายามแบ่งเวลาให้เหมือนที่ทำงานจริงๆ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะคะ การทำงานจะล้ำไปสู่เวลาส่วนตัวเยอะมาก
อืม
บางคนไม่มีเสาร์อาทิตย์อีกเลย ตั้งแต่ทำงานที่บ้าน เพราะว่ามันติดค้างมาจากวันศุกร์ แล้วแบบ เฮ้ย งานมันยังคิดไม่เสร็จ กลายเป็นว่างานก็จะมาเบียด อ่า เบียดบังเวลาส่วนตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังต้องแยกตารางของมันอย่างชัดเจนอยู่ดี
ค่ะ
นะคะ
อันนึงพี่ว่าจะเครียดหรือไม่เครียดบางทีมันอยู่ที่เราเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
คือมองให้มันสนุกมันก็สนุกนะคะ
ค่ะ
คือพี่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราต้องมองชีวิตแบบให้มันมีอารมณ์ขันบ้างอะเราดูเราใช้ชีวิตตลกเนอะอยู่
จริง
วันนี้เราต้องมาปิดหน้าใส่กัน
ใช่ค่ะ
เราสวมหน้ากากใส่กันอะไรเงี้ยพี่เห็นในแบบโซเชียลเขาจะเล่นตลกอะไรกันต่างๆนะบางทีคนไทยเก่งๆอะในการที่คิดอะไรให้มันตลกอะ
ค่ะ เราจะฮาได้ทุกเรื่อง
ใช่บางทีเราอาจจะต้องมองอะไรในมุมที่มันเป็นแบบตลกขบขันดูบ้างเนาะ
ค่ะ นะ ให้สบายๆกันบ้าง
ค่ะ
นะคะ มีอันนี้นะคะ
ค่ะ
มีวิธีจัดการกับความเหงายังไงคะ อันนี้อีกแล้ว work from home อยู่คนเดียวที่คอนโด
ค่ะ
อันนี้ไม่มีคนอยู่ด้วยนะ
อ่ะ
อยู่คนเดียวที่คอนโด แต่หดหู่จากการที่เราต้องทำอะไรซ้ำๆๆๆๆเดิม
มีคนอยู่ด้วยก็
มีปัญหา
ก็เครียดไปแบบนึง อยู่คนเดียวก็เครียดไปอีกแบบนึงค่ะ
<laughs>
อืม เอาจริงๆนะ อยู่คนเดียวเนี่ยวันนี้อ่ะ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากอ่ะ
จริง
มันมีอะไรให้หายเหงาเยอะมาก ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่เรายังไม่มีโซเชียล ยังไม่มี
ค่ะ
โทรศัพท์ ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราจะยากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
อืม
แต่วันนี้เนอะแค่มือถืออันเดียวนั่งเปิดนั่งแบบ หรือทีวีวันนี้ก็ไม่ใช่แค่มีแต่ทีวีอ่ะ ก็จะมีแบบโอ้โหแพลตฟอร์มอะไรให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
พี่ว่าอาจจะต้องลองลองหาอะไรต่อมีอะไรทำอะ
ค่ะใช่
เนาะ เพราะถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะเหงา ทำอะไรดีคะ ปลูกต้นไม้หรืออะไรดี รดน้ำต้นไม้
<chuckles>
อะไรก็ได้ที่ที่มันจะทำให้เรามีอะไรทำอะค่ะ
ค่ะ คือ คือพี่ว่าน้องแก๊ปกำลังหดหู่จากการที่ต้องทำอะไรซ้ำๆ น้องไม่รู้หรอกว่าเวลาปกติหนูก็ซ้ำ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่ตอนอยู่คอนโดอย่างเดียวนะ เพียงแต่แค่เนี่ยหนูก็ยังต้องออกไปทำงาน ต้องไปรถติดๆ จะต้องแบบไปเจอผู้คนกินข้าวสามมื้อเหมือนกันทุกวัน
อืม
ชีวิตมันซ้ำ แต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันซ้ำ เพียงเพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งนั้น แต่ครั้งนี้พออยู่ในคอนโดเนี่ย น้องอาจจะเป็นคนที่ประเภทคือต้องออกจากบ้าน มีคนประเภทที่เป็นแบบพวก extrovert มากๆนะคะ คือชอบการไปเจอผู้คน
อืม
แต่อย่างที่บอกค่ะวันนี้เราอยู่ในภาวะสงครามกันอยู่นะ แต่เป็นสงครามที่สะดวกหน่อย สงครามที่มีอะไรกินอยู่นะ เรายังมีของกินอยู่ในบ้าน อยู่ในคอนโด เพราะฉะนั้นพี่ว่าสิ่งที่น้องบอกว่าทำอะไรซ้ำๆ พี่ขอย้อนกลับไปเหมือนเมื่อกี้เลย จัดตาราง ชั่วโมงนี้ฉันจะดูซีรีส์ ชั่วโมงนี้ฉันจะทำงาน หลังจากหนึ่งชั่วโมงนี้ฉันจะหาของกิน และจริงๆชีวิตของคนเรา โอ้โห มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากจริงๆ เฮ้ย บริจาคเลือดดีกว่า ช่วงนี้เขาขาดเลือดกันใช่ไหม เดินทางยังไงดีที่จะต้องไม่เจอผู้คนเยอะเกินไป ใส่หน้ากากไปให้เลือด กลับมาแล้วแบบ เฮ้ย ดีจังเลย ฉันเป็นคนแข็งแรงนะ เลือดฉันนี่ใช้ตั้งหลายคน ค่อยๆใส่ความใส่ใจหรือให้ความสำคัญกับหลายๆเรื่องลงไป
อืม
พี่ว่าความเบื่อมันจะหายไปได้ง่ายๆ เอาจริงๆนะคะ ตอนเนี้ยแก้เบื่อแก้เหงาง่ายกว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาก
อืม
จริง
อ่า ทีนี้คำถามของน้องแพรวนะคะ
ๆ ค่ะ
น้องแพรวบอกว่าหนูทำงานที่บ้าน
อืม
แล้วลูกอะชอบมาเล่นด้วย แล้วลูกก็เสียงดัง
เอา
จนบางทีนะต้องเอาเทปกาวพันลูกไว้
<laughs>
<laughs> เอาไว้กับเก้าอี้ จะพูดยังไงให้เด็กเข้าใจดีคะ น้องแพรวไม่ได้บอกมาว่าลูกอายุเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะนะอ๋อ คืออยากเอาเทปกาวกำลังอ่านดูอยู่ว่า
อยากอยากเอาเทปกาวพันลูกเอาไว้นิ่งๆที่เก้าอี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
อยากอยากค่ะ นึกว่าตายละ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ
ค่ะค่ะ ถ้าทำแล้วเนี่ยจะต้องเป็นแบบตอบปัญหาไปอีกแบบหนึ่ง
<chuckles> เด็กแปลว่าเด็กค่ะ จะเอาความเข้าใจอะไรกับเด็กคะในช่วง WorkFromHome เนาะ คือลูกชอบมาเล่นด้วยแล้วเสียงดัง <chuckles> คือพอทำงานที่บ้านอย่างที่บอกค่ะว่ายิ่งเป็นคุณแม่ มันจะมีความยากขึ้นไปอีก พี่ไม่รู้ว่ามีใครช่วยเลี้ยงอยู่หรือเปล่า คือเรายังคงต้องทำงานเหมือนกับอยู่ที่ทำงานนะคะในตอนที่น้องทำงานใครอยู่กับลูกล่ะ
อืม ค่ะ
แหม เรายังต้องแบ่งช่วงเวลานั้นให้เหมือนกับการทำงาน เพียงแค่ตัดการเดินทางออกไปเท่านั้น เอาแค่นี้ก่อน ไม่อย่างนั้นน้องจะงงว่า เอาก็นี่มันอยู่บ้านนี่นะ บางทีมันไม่เหมือนกันนะคะ ไม่งั้นน้องจะไม่ได้งาน ตอนนี้คนที่ WorkFromHome มีสองแบบ คือคนที่ได้งานเกินปกติไปมาก กับไม่ได้งานเลย เพราะว่าบรรยากาศที่ที่บ้านมันทำให้เราวอกแวกกับสิ่งรอบข้างจนกระทั่งใจไม่สามารถจะไปจดจ่อที่งานได้
พี่กลัวในที่สุดแล้วเราจะไม่ได้อะไรสักอย่างไง
ค่ะ
คือทำงานก็ไม่มีสติไม่มีสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็ลูกก็จะไม่ได้รับการดูแลที่ดีจากเราด้วย
อืม
มันก็เลยจะเจ๊งหมดสองอย่างอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องแบ่งพื้นที่แอเรียให้ชัดๆ ถ้ามีเนาะ
อืม
อย่างว่าไปเข้าไปอยู่ในห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่านี่คือที่ทำงานนะ ฉันจะทำงาน
ค่ะ
ลูกก็อาจจะต้องอยู่กับคนเลี้ยงหรือไม่ทราบเหมือนกันว่าปกติใครเลี้ยงเขาอยู่นะคะ
ใช่ๆ
แล้วก็ออกมาในเวลาที่ที่พักอะพักงานอะเช่นเที่ยงออกมาทานข้าว
ค่ะ อา ค่ะ
พักผ่อนดูแลเล่นกับลูกสักชั่วโมงนึง โอเค บ่ายโมงกลับไปทำงานต่ออะไรแบบนั้น
ค่ะ
นะคะ
นะ จะพูดยังไงให้เด็กเข้าใจ เด็กไม่เข้าใจค่ะ เพราะเด็กคือเด็ก
ใช่ๆเด็กคือเด็กไม่ว่าลูกจะอายุแค่ไหนก็ตามอะค่ะ
อืม
เขาก็คงจะมีความเข้าใจแบบ เขาคงไม่เคยรู้หรอกว่าโควิดมันเป็นยังไง
ใช่เป็นยังไง ค่ะ
แล้วทำไมแล้วทำไมแม่อยู่อยู่บ้านแล้วทำไมไม่เล่นกับเขา
ใช่
เนาะเด็กก็จะสงสัยไปตามประสาเด็กนะ
ค่ะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังขยายระยะเวลาของการ work from home ออกไปอะนะคะ
ค่ะ อืม
คือแรก ๆ เราอาจจะปรับตัวยังไม่ค่อยได้ แต่เชื่อว่าพอเดือนต่อ ๆ ไปอาจจะเริ่มปรับตัวและบริหารเวลาได้ง่ายขึ้น
เราจะเริ่มชิน
ใช่
ค่ะ
นะคะ
น้องมิ้นค่ะ บอกว่าที่บ้านซีเรียสเรื่องทานข้าวพร้อมกันมาก
<chuckles>
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ทำงานก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านตลอด เราจะทำงานน่ะ แต่ที่บ้านก็บอกต้องมาทานข้าวพร้อมกัน จะทำยังไงดี
ไม่รู้เหมือนกันนะ บางเรื่องมองให้เล็กก็เล็ก
ค่ะ
คืออันนึงก่อนค่ะ การทานข้าวพร้อมกันต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเวลาของคนที่รอกับเวลาของคนทำงาน มันเดินไม่เท่ากันนะ
อืม อืม
คนที่บ้านนี่เวลารอนี่รอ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  เชื่อไหมคะว่าสวรรค์ของพ่อแม่คือเห็นลูกอยู่บ้าน โอ้วันนี้ไม่ต้องออกไปไหนแล้วตายแล้วมันช่างเป็นสวรรค์ทำไอ้นั่นไอ้นี่ให้กินสารพัด
ค่ะ
นะคะ ก็คงต้องสื่อสารกันว่าเรายังต้องทำงานเหมือนเดิมนะ เคยมีบางคนที่เล่าให้ฟังว่าโอ้วิดีโอคอลนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก บางทีที่ทำงานเนี่ยเอาไว้เช็คเลยนะคะว่าตอนอยู่บ้านคุณทำงานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกที่บ้านว่าถ้างานมันไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะมีผลต่องานนะแม่นะ เพราะฉะนั้นกินได้บางมื้อ
ค่ะ
แต่บางมื้อเนี่ยไม่ได้จริงๆ ตอนเช้ากินได้แม่ ตอนเย็นขอนิดนึงก่อนแล้วกันนะ ถ้าหนูไม่ติดอะไรหนูจะมากินด้วย คือการสื่อสารยังสำคัญที่สุดในทุกสถานการณ์
ค่ะ
พูดกันขอกันดีๆ เชื่อว่าพ่อแม่จะเข้าใจ เพราะพ่อแม่กลัวเหลือเกินค่ะ กลัวลูกตกงาน ยิ่งเวลาที่ลูกต้องทำงานที่บ้านนะคะ พ่อแม่จะกังวลมากว่า เอ้าเขาไม่ให้ไปทำงานแล้วหรือ
<chuckles> นี่ยังอยู่ใช่ไหมลูก ยังทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นจะกลับกับเมื่อกี้นะคะถ้าเป็นลูกเราต้องปรับตัวเราเองแล้วแก้ปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าลูกไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นครอบครัวเป็นแบบผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือลูกหรือที่โตหน่อยอะไรก็ตาม ก็ต้องทำความเข้าใจในการพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ นะ
เอาจริงๆหลักการง่ายๆเลยอะว่าจริงเรายังต้องทำงานอยู่นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่ให้ไปที่ทำงาน
คือตัดการเดินทางเฉยๆ
แต่อยู่ที่บ้านอะก็ยังต้องทำงานอยู่เหมือนปกติเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้เวลาตรงนั้นในการที่ทำกิจกรรมในบ้านเนี่ย เดี๋ยวเกิดเจ้านายเขารู้ว่าไม่ได้ทำงานเดี๋ยวจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะการทานข้าวพร้อมกันบางบ้านที่ให้ความสำคัญ
เนาะ
เพราะว่ามันเป็นความอบอุ่นประเภทหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เราดูละครเราเห็นซีนของการกินข้าวกันอยู่บ่อยมาก
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นถือซะว่าในวันที่เรายังมีคนนั่งร่วมโต๊ะด้วย มันเป็นความอบอุ่นอีกแบบนึง อีกหน่อยหายไปทีละคนละคนละคนแล้วทานข้าวคนเดียว
อืม
มันอาจจะว่างเปล่ากว่านี้เยอะมากอะนะคะ
ค่ะ น้องกุ๊กค่ะ
ค่ะ
น้องกุ๊กบอกอยู่บ้านทั้งวันเลยสนิทกับเพื่อนบ้าน
โอ้ก็ดีนะ
ค่ะ แต่ผู้ชายบ้านข้างๆค่ะพี่อ้อย
ค่ะ
เขาดีกับเราเหลือเกิน
<laughs> น้อง
จนเราเริ่มจะหวั่นไหว
นั่นไง
แต่เรามีแฟนอยู่แล้วทำยังไงดี
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ก็แค่หวั่นไหวเองนะคะ ก็อยู่กับแฟนนั่นแหละค่ะ แล้วที่เขาดีกับเราเนี่ย เขาดีกับเราในแง่ไหนล่ะ เราก็พาแฟนเราไปดีกับเขาด้วยก็แล้วกัน
อืม
คืออย่าไปดีกับเขาเพียงฝ่ายเดียวอ่ะ อย่าไปดีกับเขาเพียงคนเดียว เพราะยังไงก็ตามเราก็มีแฟนนะคะ แล้วก็การที่เขาดีกับเราเขาอาจจะดีต่อเรา เพราะว่าหนึ่งเราคือคนข้างบ้าน เพราะเขาบอกว่าบ้านเนี่ยเลือกได้นะคะ คนข้างบ้านนี่เลือกยากมาก และถ้าได้เพื่อนบ้านที่ดี
อืม
ก็จะได้ช่วยทำให้บรรยากาศรอบๆตัวมันดีขึ้น ไอ้หวั่นไหวเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้คิดถึงแฟนเราเข้าไว้ว่าเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างๆเรา ถ้าบังเอิญแฟนเราเขาบอกว่าหวั่นไหวกับคนข้างบ้านบ้าง
<clears throat> ใช่
น้องจะรู้สึกยังไงล่ะ
เออ ตอนนี้เกิดแฟนเราก็คุยกับคนข้างบ้านตลอดเลยเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกยังไงนะคะ
อืม
งั้นเอาจริงๆนะ
ค่ะ
อย่าให้สถานการณ์ตรงนี้มันทำให้เราต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เนอะ เพราะปัญหาตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ละ
ค่ะ
ปัญหาต้องห่างกับแฟน ปัญหาต้องอยู่บ้านไปไหนไม่ได้
ค่ะ
ปัญหาที่ต้องทำงานที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบริษัทจะรอดได้ไหม จะต้องถูกลดเงินเดือนหรือโอ้มันมีปัญหาอยู่รอบตัว
ใช่ ค่ะ
อย่าเพิ่มปัญหาชีวิตด้วยการ เอาช่วงเวลาที่ตรงเนี้ยปัญหาเยอะๆแล้วจิตใจอ่อนแอเนี่ย
ค่ะ
ไปดึงคนเข้ามาเป็นปัญหาเพิ่มขึ้นอีก
อืม
นะปัญหาไม่ได้แก้แล้วมันยังจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการตัดใจเป็นเรื่องยากแต่ต้องรีบตัดให้ไว
ค่ะ ค่ะ
อย่าแบบปล่อยไปเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้อย่าคิดว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอสถานการณ์ปกติแล้วก็คงค่อยกลับมาอย่าเด็ดขาดนะคะเพราะว่าหัวใจคนมันไม่ได้มีสวิตช์ปิดเปิดได้เนาะ
ใช่ค่ะนะก่อนจะไปใส่ใจคนข้างบ้าน
ค่ะ
ดูแลคนในบ้านให้ดีที่สุดก่อนนะคะ
ค่ะ
คำถามนี้ของน้องแก๊สค่ะ
อืม
ผมเช่าคอนโดใกล้ที่ทำงานในเมือง พอ work from home ผมก็กลับมานอนบ้าน
<chuckles>
และไม่เป็นส่วนตัวเลย
ค่ะ
แม่ชอบบังคับให้ตื่น กินข้าว อาบน้ำ อุ๊ย ตอนเหมือนตอนเรียนตอนเด็กๆ
เหมือนเหมือนกันเออ
ชวนผมคุยจนไม่เป็นอันทำงานเลยครับ หรือว่าผมควรกลับไปนอนคอนโดของผมดี
อืม
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ตอบคล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
มองมุมของแม่ แม่มีความสุขมากเลยนะ
อืม
อยู่ๆวันนี้ก็มีลูกมาให้ดูแลอยู่ใกล้ๆเพียงแต่คุณลูกก็อย่าเพิ่งมองว่าการที่แม่ให้ตื่นกินข้าวอาบน้ำเนี่ยเป็นการบังคับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะวันนี้แม่มีลูกที่โตแล้ว ก็บอกแม่เลยว่าเหมือนกันเลยค่ะสื่อสารกันแม่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้จำเป็นเหลือเกินที่ต้องทำงานก่อน เดี๋ยวเอาไว้ตอนเที่ยงเดี๋ยวเราคุยกันแม่ เราจะทำให้เหมือนกับบรรยากาศตอนทำงานน่ะ คือตอนผมมีพักเที่ยงนะแม่นะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยคุยกัน แม่ไม่ต้องห่วง บางวันเนี่ยอยู่บ้านไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ แม่กลัวเหม็นหรอ
<chuckles>
<laughs> ไม่เหม็นแน่นอน รับรองได้ คือทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าเราไปให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องที่มันใหญ่ไปหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราไปอึดอัดกับสิ่งเหล่านี้ยังมีเรื่องให้อึดอัดอีกเยอะแน่นอนแต่ถ้าเรามองว่าเออแม่นี่ก็น่าเอ็นดูจังเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่เราไปอยู่คอนโดแม่คงเหงามากเนอะแม่ไม่เห็นภาพของเราว่าเรากินข้าวอาบน้ำมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวยังไง แต่ตอนนี้พอมาอยู่ในบ้าน แม่รู้สึกว่าแม่คือคนที่จะต้องสร้างความสุขให้กับลูกตลอดระยะเวลาที่อยู่กับแม่ ก็เข้าใจท่าน
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจตัวเอง และพยายามสื่อสารให้ท่านเข้าใจในมุมชีวิตแบบของเรา
ค่ะหรือว่าคืนนี้ต้องทำงานดึกนะแม่นะพรุ่งนี้เช้าขอตอนตื่นสายนะแม่ไม่ต้องปลุกละกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องเหนื่อยกับการสื่อสารเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ใช่
คือเราคงคาดหวังว่าจะให้คุณแม่รู้ใจเรา
อืม
เหมือนกับตอนที่แบบเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ทำอยากทำอะไรก็ได้ก็คงจะไม่ได้แต่ถ้าให้พี่คือถ้าถามพี่ให้พี่แนะนำอ่ะพี่ยังไม่อยากให้กลับไปนอนคอนโดเนาะ
จริงๆ
เพราะสภาพสถานการณ์แบบนี้ค่ะพี่เชื่อว่าคุณแม่ทุกบ้านเนี่ยก็คงใจคอไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ
นี่มันอะไรกันนะอ่านข่าวดูทีวีโอ้มันดูน่ากลัวไปหมดการที่มีลูกมาให้อุ่นใจอยู่ข้างๆอ่ะพี่ว่าเป็นความสุขของคุณแม่ทุกคนมันก็เลยยังไม่อยากให้ลุกขึ้นแบบกลับไปนอนคอนโดอย่างเก่านะอะไรเงี้ยเนาะถ้าประนีประนอมได้ก็ประนีประนอมก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ นะแต่เข้าใจนะคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวเยอะๆอะค่ะ เราจะคิดถึงแต่ความอยากได้ของเราเอง ฉันอยากได้แบบนั้น
อืม
ฉันอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบโน้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลับไปอยู่ใกล้ๆคนที่เราต้องเป็นผู้ ผู้ให้อะค่ะ บางครั้งมันอาจจะต้องเสียสละความส่วนตัวบางอัน เพื่อทำให้คนข้างๆมีความสุขจริงๆ
ค่ะแต่ทุกครั้งที่เวลาที่เราจะต้องทำอะไรให้กับคนที่เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่เราเนอะเราจะต้องนึกอยู่เสมอค่ะว่า
ค่ะ
เราเอาจริงๆในความเป็นจริงในสัจธรรมเราก็ไม่ได้มีท่านอยู่ตรงนี้ไปกับเราได้ตลอดชีวิตอะเนาะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดวันไหนมีอะไรขึ้นมาเราจะมาเสียใจหรือมาเสียดายทีหลังเพราะวันนี้ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลา
ค่ะ
ได้ดูแลท่านได้ทำให้ท่านสบายใจบางทีนะท่านทำกับข้าวนะบางทีไม่อยากกินก็ต้องบอกอร่อยอะเพื่อให้ท่านสบายใจความสบายใจของพ่อแม่ค่ะมันก็คือเออสิ่งที่ดีที่สุดที่ลูกพอจะทำให้ได้อะค่ะ
ใช่ๆ จริง ค่ะ นะคะ
เนาะ
นะ สักนิดสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกกันนะคะว่า อี พี นี้เรากำลังรวบรวมปัญหาในช่วง social distancing กัน
<chuckles>
เราแบบปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ต้องแบบอยู่ห่างไกล
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีเข้ามาเยอะด้วย
ใช่เนาะ
จริงๆนี่แหละค่ะปัญหาของคนอยู่ใกล้กันในช่วง
ค่ะ
WorkFromHome นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่พี่ขาแล้วมันไม่ใช่น้อยนะ เยอะมากจริงๆ
เออเดี๋ยวเรารวบรวมกันไว้เดี๋ยวมาตอบใน อี พี ต่อไปแล้วกันพี่อ้อย
ค่ะ แล้วค่อยเจอกันใน
ค่ะ
อี พี หน้านะคะ
ค่ะฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากถามพวกพี่ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ